สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ กับในรายการอยากรู้แต่ไม่กล้าถามนะครับ EP ที่ 6 แล้วนะครับ
โอ้โห หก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 
ก็วันนี้มีประเด็นน่าสนใจมาก
อืม
หลาย ๆ ท่านที่กดเข้ามาดูคลิปเนี่ยอาจจะเห็นหน้าปกไปแล้ววันนี้มันจะมีคำถามในคอนเทนต์อะไร
เหรอ
แต่อยากจะบอกว่าวันนี้คอนเทนต์น่าสนใจมาก
อืม
มันเป็นคำถามที่หลาย ๆ คนน่ะ ถามเข้ามาเยอะที่สุด
อืมอยากรู้อยากรู้อิง
อยากรู้ใช่ไหมครับ
ถามมาเลย
เป็นในขนาดที่ว่า ทำไม คนเราถึงจำเป็นต้องมีประกัน
ถามกลับก่อนได้ป่ะ อิงคิดว่าทำไม ถ้าอิงจะมีประกันหรือซื้อประกัน ทำไมอิงถึงต้องมีประกัน
มันเป็นไม่ใช่เพราะเราทำงานในสายอาชีพนี้นะพี่แต่ว่ามันเป็นถึงการแบบเขาเรียกว่า
เออค่ะ
กูไม่อยากเอาตังค์ตัวเองไปจ่ายนะวันที่แบบแม่งเหมือนเราเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นมานึกออกไหมพี่ก็โอนย้ายความเสี่ยงเรียกง่ายๆเลย
เออ โอ
เอาเงินเล็กเนี่ยไปแลกเงินใหญ่
้ อืมอืม
พี่ก็น่าจะรู้ว่าก่อนนี้ผมเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมา
อ๋อ
ใช่ก็รักตัวไปหลายแสนเหมือนกันนะ
เออเลยเข้าใจยิ่งขึ้นว่าทำไมคนเราต้องมีประกัน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
โอเค
มันจึงเป็นปัญหามันจึงเป็นประเด็นที่ผมดึงคำถามนี้ขึ้นมาในวันนี้
อืมโอเคถ้าอธิบาย ไปเยอะๆก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเฝอ
อ่า อืมอืม
คลิปอื่นๆเขาก็ทำกัน
อ่าอ่าอ่า
เออวันนี้พี่อยากจะอธิบายให้เห็นภาพกันไปจะๆแต่ไม่ต้องป่วยนะ
อืม
ไม่ต้องป่วยไม่ต้องทดลองใช้เออไม่ต้องประสบอุบัติเหตุนะ
อ่าฮะอ่าฮะ จะบอกว่ามีอุปกรณ์มา
มีอุปกรณ์
เฮ้ยมันพัฒนาในคลิปเราเดี๋ยวนี้
ใช
รายการเรายิ่งทำยิ่งมีอุปกรณ์
่ ยิ่งอยู่ยิ่งเจริญยิ่งอยู่ยิ่งเจริญ
โอเคโอเค
เออเดี๋ยวเรามา
งั้นอยากรู้แล้วอยากรู้แล้วผมอยากรู้แล้วโอเคครับ
อุปกรณ์นะโอเค โอมจงมา ปิ้ง
เฮ้ย
อี อุปกรณ์ก็มา
แล้วถ้ามันชิ้นใหญ่กว่านี้โยนแล้วทำไงวะพี่
<laughs> มันจะทำให้เรารู้ว่าทำไมเราถึงต้องมีประกัน
ด้วยแก้วใบนี้นะพี่
เออ ลงทุนป่ะ
ลงทุนมากตอนแรก
โคตรโคตรอ่ะ
แล้วยังไงต่อครับพี่
โคตรโคตรเดี๋ยวเรามาดูกันนะแก้วใบนี้เปรียบเสมือนตัวเรา
อือฮึ
น้ำสีส้มๆนี้นะคะแทนด้วยรายได้ของเราค่ะ ทุกวันเราก็ต้องทำงานใช่ไหมครับอินเพื่อออกไปหารายได้ครับ
ใช่ครับ
ฉะนั้นอินเทรายได้เข้ามาที่ตัวพี่เลยครับ
โอเคครับ
เห็นไหมครับอินจริงๆแล้วเราก็จะมีรายได้อยู่ในตัวเราใช่ไหมครับอิน
ครับผม
แต่บางครั้งนะครับ เราอาจจะเกิดเหตุที่เราไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นนะครับอาทิเช่นล่าสุดเราเจ็บไข้ได้ป่วยใช่ไหมครับอินใครจะตอบได้ว่าเราจะสบายดีตลอดเวลาเนาะต่อให้เราอายุน้อยก็ตาม
ใช่ครับ อื
ดูดิครับอิน
มมีรอยรั่วนี่พี่
มีรอยรั่วแล้วอ่ะอินรายได้ลดไหม
รถครับ
ใช่ไม่พอครับอิน เรามีรายได้เยอะบางคนมีรายได้เยอะ เกิดรูรั่วทางภาษีครับอิน
อืม
โอ้เห็นไหมครับออกรายได้ลดไหมครับสีตรง
รอยรั่วเพิ่มอีก รถครับ
ไม่พอครับอินเกิดวันหนึ่งเกิด เรา เกิดไปจากไปก่อนวัยอันควรครับด้วยอุบัติเหตุหรือโรคร้ายแรงเราไม่ได้ตั้งใจจะจากไปนะครับ เห็นไหมครับอินรายได้หรือสินทรัพย์ที่เราใส่เข้ามาในตัวเราเนี่ยมีโอกาสรั่วไปได้ตลอดเวลานะครับจากเหตุไม่คาดฝันประกันนะครับจะทำหน้าที่ในการอุดรูรั่วเหล่านี้ครับอิน ให้รายได้ที่ไหลเข้ามาในตัวเราเนี่ย เล็ดลอดออกไปน้อยที่สุด หรืออยู่กับเราให้นานที่สุดครับอินครับประกันเนี่ยก็คือการอุดรูรั่วทางความเสี่ยงต่างๆนั่นเองครับอินไม่ว่าจะเป็นรูรั่วด้าน
อื ม
โรคภัยไข้เจ็บโรคร้ายแรงไม่ว่าจะเป็นรูรั่วด้านภาษี
อืม
เห็นไหมหรือสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นรูรั่วด้านการจากไปก่อนวัยอันควรเราไม่ได้อยากจากไปหรอกครับแต่เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเราอาจจะตรวจเจอโรคร้ายแล้วทำให้เราต้องจากครอบครัวอันเป็นที่รักของเราไปเวลาเราไปหาลูกค้าเนี่ยเขาก็จะบอกเราเหมือนกันว่าเขาก็มีประกันแล้ว
อ่าฮะ
จริงไหม
อ่าฮะ
ตอนนี้ใครไม่มีประกันนี่น้อยมากครับอี
ใช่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 ครับ
ใช่ป่ะ แต่สุดท้ายแล้วอะครับมันพอเพียงหรือครอบคลุม
อื
ความเสี่ยงนั้นๆแค่ไหนครับ
ม ก็คือ ไม่มีเนี่ยคือแย่เลยคือมีรอยรั่วแน่นอน
ใช่แย่เลย แน่นอน
แล้วสิ่งสุดท้ายคือการทำประกันได้เนี่ยก็คือจะต้องเหมือนแก้วใบนี้ที่ ไม่มีตำหนิใช่ไหมที่พี่บอกตั้งแต่แรก
ก็คือต้องไม่ใช่ว่าเกิดเหตุแล้วมาทำอะครับ
อ๋อ
ต้องทำเตรียมความพร้อมไว้ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้น และนั่นก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์ของ Gbfinancial Planning ครับในการวางแผนการเงินด้านการปกป้องหรืออุดรูรั่วทางความเสี่ยงให้กับ
อืม
ประชาชนคนไทยนะครับเพราะเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าคนไทยอุดรูรั่วด้านประกันชีวิตซะเนี่ยเขาก็จะเกิดความสงบสุขทางใจครับอิน
ครับ ก็สุดท้ายนี้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆพี่น้องคนไหนเนี่ยสนใจอยากสอบถามอาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าอยากจะซื้อจะขายแต่ว่าสนใจหรืออยากจะรู้ข้อมูลบางสิ่งบางอย่างเนี่ยสามารถฝากข้อความมาได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเรายินดีมากเพราะเรามีที่ปรึกษาทางการเงินที่พร้อมให้บริการกับลูกค้าทุกท่านเลยครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่พึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้รายการอยากรู้แต่ไม่กล้าถามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและทีมงานด้วยนะครับรายการดีๆมีสาระแบบนี้ ได้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับพี่พึ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับอินบ๊ายบา ย